รายงานผลการดำเนินงานสภานักเรียน โรงเรียนบ้านอีเม้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน 1.1 การส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน มีแผนงานโครงการส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน มีระเบียบต่อข้อบังคับธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียนตามแนวทางการดำเนินงานของสพฐ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานต่อครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียน มีการประชุมต่อวางแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียน 1.2 ที่มาของสภานักเรียนสอดคล้องกับกระบวนการประชาธิปไตย มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสภานักเรียน มีกระบวนการรับสมัครตัวแทนนักเรียน มีการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร มีการเลือกตั้งตัวแทนนักเรียน ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการประชาธิปไตย มีการประกาศผลการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน 1.3 การกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ ธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียน มีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานสภานักเรียนเป็นไปตามระเบียบต่อข้อบังคับ ธรรมนูญว่าด้วยสภา 1.4 การบูรณาการกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้กับสภานักเรียน โดยการบูรณาการสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นสื่อกลางระหว่างนักเรียนและโรงเรียนในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน 2.1 สภานักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ คณะกรรมการสภานักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการกิจกรรมของโรงเรียน การดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือของหมู่คณะ มีแผนการดำเนินงานและการดำเนินตามแผนงานจากทุกๆฝ่าย คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านอีเม้ง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนในแต่ละปีการศึกษา เพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ตามแผนงานของคณะกรรมการสภานักเรียนและแผนงานของโรงเรียนบ้านอีเม้งในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นการส่งเสริมรูปแบบการเลือกผู้แทนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การได้มาซึ่งคณะกรรมการสภานักเรียนที่มีกระบวนการคัดเลือกตามระบอบประชาธิปไตย จะเป็นแนวทางสร้างพื้นฐานที่ดีงามให้กับนักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 2.2 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยตามวิถีประชาธิปไตยสอดคล้องตามหลักคารวธรรม สามัคคีธรรมปัญญาธรรมได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในด้านคารวธรรม เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และเคารพในพระคุณของคุณครู การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในต้านสามัคคีธรรม เช่น กิจกรรมกีฬาภายในอีเม้งเกม เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมสุขอนามัยที่ดีแก่นักเรียนสร้างความสามัคคีปรองดองในหมู่คณะด้วยการแข่งขันกีฬา 2.3 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น 1. ความพอประมาณ กิจกรรมออมเงินประจำวันสร้างนิสัยรักการออมให้กับนักเรียนทุกๆคน 2. ความมีเหตุผล กิจกรรมธนาคารขยะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงคุณค่าของขยะ ที่สามารถสร้างมูลค่าได้โดยการบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี กิจกรรมต่อต้านการทุจริต นำคณะครูและนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณและสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน 2.4 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีจิตสาธารณะในการช่วยพัฒนาโรงเรียนและชุมชนด้วยความเต็มใจ จัดกิจกรรมไหว้ครูและกิจกรรมวันแม่ แสดงความกตัญญูในการกราบขอขมา ขออโหสิกรรมในทุกการกระทำที่นักเรียนได้ทำทั้งเจตนาหรือไม่เจตนาคุณครูและคุณแม่ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่นักเรียน 2.5 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก 4 ประการ จัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิที่จะมีชีวิต คือ ได้รับการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน มีสันติภาพและความปลอดภัย ผ่านกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านกัญชาและยาเสพติด โครงการส่งเสริมอาหารกลางวันและพัฒนาทักษะด้านกีฬา 2.6 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นประเทศไทย 2.7 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนการเลือกตั้ง สภานักเรียน รณรงค์ เผยแพร่ความรู้ 2.8 สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม โดยการนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข 6 ประการ 2.9 สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในโรงเรียนชุมชน องค์ประกอบที่ 3 การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กร ภาครัฐ และเอกชน 3.1 มีการกำหนดแผนงาน โครงการกิจกรรมการดำเนินงานในการสร้างเครือข่าย 3.2 มีการทำงานระหว่างสภานักเรียนกับเครือข่ายต่างๆ ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ ด้านทรัพยากรจากชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน ในการดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน เช่น การแข่งขันฟุตบอลยุวชน 7 คน ทุ่งกุลายูทลีก 2024 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทั้งภายในโรงเรียน ชุมชนบ้านอีเม้ง และร้านค้าเอกชนในเขตหมู่บ้านและภายนอก องค์ประกอบที่ 4 ผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านอีเม้ง ได้เป็นตัวแทนของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 10 เหนือเมืองเกต เข้าร่วมการคัดเลือกคณะกรรมการสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา และการประกวดโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 ขอบพระคุณค่ะ